เดี๋ยวก็ต้องมีการแก้กันไอ้พวกอย่างเงี้ยเวลาก่อสร้างเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่มีอะไรที่มัน complete 100% ขนาดเราแบบเตรียมงานเตรียมอะไรกันอย่างดีนะมันอาจจะมีขยับบ้างนิดๆหน่อยๆด้วยไปติดเหล็กติดอะไรบ้างเงี้ยก็ สวัสดีครับผมตั้มนะครับวันนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูเกี่ยวกับความคืบหน้าของ บ้านที่กำลังต่อเติมอยู่ของผมนะครับนี่นะครับต่อเติมข้างๆบ้านอยู่ มาดูเลยมาดูเลย ตอนนี้เนี่ยงานเนี่ยก็เสร็จไปประมาณ 50% ได้แล้วนะครับ งานก่อฉาบอะไรเงี้ยก็เริ่มฉาบและก่อไปก็เกือบเสร็จแล้วนะครับฟังก์ชันของส่วนต่อเติมเนี่ยก็จะมีข้างหน้านะครับเป็น terrace ที่เดินมาออกมาจากบ้านได้ เดินมาจากบ้านนี้ เดินออกมาตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมจะเอาไอ้นี่ที่นั่งเนี้ยออกเอาออกแล้วทำเป็นทางเชื่อมกันมาปุ๊บตรงนี้เดี๋ยวก็จะปูเป็นไม้เทียมเดินมาทางนี้ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับเป็นพื้นที่ที่สำหรับหมูกระทะอย่างเดียวเลยไม่มีอย่างอื่น แล้วก็ เดินเข้ามาตรงนี้อันฝั่งซ้ายเป็นห้องทำงานข้างหลังนี้ก็เป็นห้องกินข้าวนะครับห้องกินข้าวที่เชื่อมมาจาก โซนกินข้าวเดิมของบ้านที่โครงการเขาทำนะเขาจะทำเป็น โซนกินข้าว ไว้ตรงนี้นี่ เนี่ยหลังกระจกเนี่ยมันเป็นโซนกินข้าวนะครับ กินข้าวเดิมตรงนั้นก็เป็นโซฟาเป็นกินข้าว ผมก็จะทำที่ พื้นที่เนี่ยต่อมาให้มันเป็น ห้องกินข้าวต่างหากเลยซึ่งจะทำอะไรกินจะกินหมูกระทะจะกินอะไรไม่กินก็อยู่กันในนี้ตรงนี้ห้องมันต่อกันใช่ไหมครับ แต่ก็เดี๋ยวก็จะมีตัดจอยอาคารก่อนข้างหลังผมเนี่ยนะ มันเป็นอาคาร2อาคารนี่คืออาคารใหม่แล้วนี่เป็นอาคารเก่าจริงๆแล้วตรงนี้จะต้องกรีดตัดจอยอาคารนะครับตรงนี้จริงๆแล้วเขาต้องกรีดแต่ว่า อันเนี้ยสงสัยช่างน่าจะลืมเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ดูตลอดเวลาใช่ไหมพอมาปุ๊บเขาก็เสร็จแล้วกลับไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องให้เขากรีดใหม่นะครับเนี่ยมันเป็นอาคารจอยอาคาร นี่นะครับถ้าดูจากข้างล่างเนี่ยผมจะเอาฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ย กั้นระหว่างบ้านเก่ากับบ้านใหม่ไว้เพื่อให้อาคารเนี่ย เวลามันเกิดการทรุดกันอะไรเงี้ยมันจะต่างคนต่างไปไม่ต้องมีอะไรเชื่อมกันแม้กระทั่งฝ้าผมก็จะตัดทุกอย่างแยกกันหมดก็คือจะเอาฟิวเจอร์บอร์ดจริงๆแล้วเนี่ย เขาอาจจะใช้เป็นโฟมประมาณเซนหนึ่งหรือ ยิปซัมหรืออะไรเงี้ยความจริงมันใช้อะไรก็ได้ที่มีเนี่ย ให้ตัดแล้วให้อาคารต่างคนต่างทรุดเพราะว่าอาคารเนี่ย มันทรุดแน่นอนยิ่งกรุงเทพมันทรุดแน่นอน ก็ จะได้ต่างคนต่างอยู่วัสดุจะได้พวกกระเบื้องอะไรจะได้ไม่แตกนะครับนี่นะครับมาดูข้างนอกข้างนอกก็เหมือนกันทุกส่วนเนี่ยคือผมจะกั้นไว้หมดเลยเนี่ยตรงนี้เขาก็กรีดร่องไว้แล้วอันเนี้ยเขากรีดแล้ว กรีดร่องไว้เพราะมันแตกเนี่ยตรงนี้มันก็จะแตกเป็นร่องไว้เห็นไหม อันนี้เนี่ยกรีดแบบไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ เห็นไหมข้างในมันก็จะมีแผ่นที่แบบ แยกส่วนกันอยู่อะไรเนี่ยครับคืออาคารต่อเติมเนี่ยทั้งสองอาคารเนี่ยถ้ามันแตกตรงรอยต่ออาคารเนี่ยคือเรื่องปกติเลย คือเราก็จะทำบังคับให้มันแตกที่ตรงนี้ อย่าไปเสียบเหล็กอย่าไปใส่อะไรให้มันจอยหากันอาคารติดกันได้เชื่อมกันได้แต่อย่าทำให้มันยึดติดกันอย่าใช้โครงสร้างร่วมกันอย่าใช้ วัสดุร่วมกันอย่างเช่น ตัดมาดีแล้วนะ แต่ดันเอากระเบื้องมาปูแผ่นหนึ่งทับรอยต่ออาคารก็ไม่ได้นะ กระเบื้องข้างบนก็ตัดจะให้ดีก็อาจจะมีพวกคิ้ว PVC หรือว่าคิ้วสแตนเลสอะไรเงี้ยตัดกระเบื้องให้มันเวลาทรุดต่างคนต่างทรุดก็จะมีวัสดุอีกอย่างมาคั่นไว้ให้เหลื่อมล้ำเรื่องความรู้สึกอะไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็อันเนี้ยต้องคอยดูด้วยขนาดผมเนี่ยนะทำแบบเนี้ยตรงเนี้ย ไม่ได้อยู่ไม่ได้บอกช่างเนี่ยเมื่อกี้ก็ต่างคนต่างไปกันก็เขาก็ไม่ได้ตัดเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้เขามาตัด ทีหลังก็ได้ครับเอาลูกหมูกรีดเอา แล้วก็มีทางเชื่อมเป็น terrace เนี่ยเป็นไม้เทียมนะครับ ตอนแรกเนี่ยไม้เทียมเนี่ยผมจะทำปูไปทางนี้ ไม้วิ่งไปทางนี้ แต่ว่า เขาไม่อยากได้เขาอยากให้ปูทางนี้ เขาไม่อยากได้คนถือกล้องอ่ะเขาไม่อยากได้ว่าให้ปูเขาอยากให้ปูมาทางนี้คือผมมองเรื่องถึงความสะดวกในการทำความสะอาดไงเวลาเราปูไม้ไปทางนี้ใช่ไหม slope มาทางนี้เวลาทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไหลไปออกทางนู้นไงสบายง่ายๆกวาดง่ายทีนี้เขาอยากได้ปูมาทางนี้ พอปูมาทางนี้มันไม้มันทิ่มเข้าบ้านตรงนี้ใช่ไหม มันก็ไม่มีทางออกไงจะเอามาออกทางนี้ก็ไปชนบ้านเก่าจะมาออกทางนี้ก็มาชนบ้านใหม่ทีนี้ก็ต้องสรุปว่าก็ต้องทำเป็น gutter ด้านหนึ่งให้มัน slope มาแล้วปูหินปูอะไรให้ทำความสะอาดให้น้ำมันไหลอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเพราะว่าผมมาปูบนปูนใช่ไหมแล้วไม้เทียมมันปูชิดมันมีร่องวีแล้วน้ำที่มันไหลเนี่ยมันจะไม่ได้ไหลลงร่องแบบถ้าเขาปูบนโครงเหล็กใช่ป่ะเขาก็จะเว้นร่องประมาณหัวตะปูอ่ะ ประมาณ2 มิล 3 มิลแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนก็อยู่ประมาณเนี้ยแล้วน้ำมันตกลงมาใช่ป่ะมันก็จะไหลลงไปข้างล่างเลยแต่ผมอ่ะไม่ชอบอย่างนั้นเพราะว่าในอายุการใช้งานอ่ะแบบนั้นอ่ะมันมีโครงเหล็กอยู่ข้างล่างเนี่ย โครงเหล็กอ่ะมันจะผุก่อน แล้วมันก็มีตรงใช่ไหมตรงต้องทีถ้าตรงห่างมากก็หักอีกอะไรอีกอะไรเงี้ยแล้วมันมีความชื้นเพราะว่า ผมเนี่ย ทำจากโครงเหล็กไม่ค่อยได้เพราะว่าพื้นผมกับพื้นเนี่ย มันห่างกันแค่30 เซน ถ้าเป็นตั้งโครงเหล็กข้างล่างโครงเหล็กก็ไปละ10 เซนสมมติเหล็กกล่อง10 เซนตรงอีก ข้างบนอีก5 เซนเป็น15 เซน15 เซน เหล็กตัวนี้ก็แทบจะไปอยู่กับใกล้ๆกับพื้นดินแหละความชื้นระหว่างดินจนถึงเหล็กเนี่ยมันทำให้เหล็กใต้เนี่ยมันผุได้ ผมก็เลยถ้าเราทำแบบสูงๆอย่างเงี้ยนะ โอเคบูด้วยเหล็กดีเพราะว่าความชื้นมันมีอากาศ ไล่ความชื้นออกไปได้แต่ว่าถ้าเตี้ยๆอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะเดี๋ยวเหล็กจะผุเร็วมากๆยิ่งชายทะเลยิ่งอะไรเงี้ยยิ่งคงไม่ต้องพูดถึง ผมก็เลยเลือกปูบนปูนนะครับซึ่ง ผมก็ชอบด้วยส่วนตัว ดูแลง่าย ปูก็ไม่ต้องแคร์ตรงเลย มันจะหักมันจะอะไรวันหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้นมาอยากจะเปลี่ยนเป็นปูกระเบื้องหรืออยากจะทำเป็นอย่างอื่นมันก็ง่ายกว่านะครับ อันนี้ก็ แต่ feeling อ่ะการปูบนตรงเหล็กอะไรเงี้ย ตรงของมันเองก็มีนะบางยี่ห้อก็จะมีตรงของมันเองเนี้ย อันนั้นอาจจะได้ feeling ที่ ส่วนตัวผมนะ feeling ที่ดีกว่าแต่ ผมอยู่นานๆไง feeling ก็ ถ้า feeling อยู่ซ้ำๆทุกวันก็คงไม่มี feeling อะไรแล้วแหละ feeling มันอยู่แบบนานๆไปทีโอ้ยสวยอะไรเงี้ยแต่ต้องอยู่ทุกวันนะโอ้โหให้มันสวยแบบนี้ก็ตามเหอะ มันก็เฉยๆทุกอย่างแหละ ประมาณนั้นก็เลยสรุปกันว่าเราจะต้องปูมาทางนี้แล้วมาแก้ปัญหาเอานะ แต่ไม่ใช่ปัญหา ปัญหาทุกอย่างมันมีไว้แก้อยู่แล้ว แล้วก็ห้องกินข้าว terrace แล้วก็ตรงนี้เป็น ห้องทำงานเดี๋ยวพูดถึงตรงนี้ก่อน ท่อที่เห็นเนี่ย เอานะท่อที่เห็นเนี่ยคือถังแซกที่อยู่ข้างล่างแล้วก็มีท่อสวมไว้เดี๋ยวผมก็จะปู ไม้เทียมใช่ไหมมันจะค่อมท่ออยู่ตรงนี้ก็จะเป็นฝาทองเหลืองฝังไว้เอาไว้ service เอาไว้ maintenance ด้วยอะไรก็ตามก็ว่ากันไปกับตรงนี้ เรื่องถังแซกอยู่ใต้นี้ทางนี้ แล้วก็จะไปออกทางนู้นออกท่อปุ๊บท่ออากาศก็ไปออกข้างหลังนู้น โอเคนะครับ เข้ามาตรงนี้ อันนี้ก็คือห้องทำงานของผมนั่นเองห้องทำงานนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าต่างด้านนี้อันนี้ก็เป็น ประตูบานเลื่อนสี นะครับ หน้าห้องเนี่ยมันจะมีทางเดินนะทางเดินเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทางเดินเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นห้องแมว ทางเดินอันเนี้ย มันไม่ได้เป็นแค่ห้องอย่างเดียวมันคือทางเชื่อม ที่ จะเดินเชื่อมรอบบ้านเนี่ย โดยใช้ทางนี้แหละ ซึ่ง ผมคิดว่ามันเป็นทางสำคัญนะเวลาเราเดินรอบบ้านหรือจะเดินจากตรงนี้ไปตรงนู้น มันใช้ทางนี้ได้ถ้าบางคนเขาทำตันเลยจะต้องเดินจะไปตรงนั้นต้องเดินไปนู่นจะมาตรงนี้ต้องเดินไปนู่นเงี้ยผมคิดว่ามันไม่สะดวกเท่าไหร่กับการที่เราจะใช้ชีวิตจริงๆอะนะ แต่แล้วก็ตรงนี้ผมจะดัดแปลงเป็นห้องแมวก่อนตอนนี้มีแมวอยู่ก็จะใช้เลี้ยงแมวด้วยให้มัน นอนแล้วก็จะมีมุ้งลวดอะไรอย่างเงี้ยข้างในก็ทำเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็กลางวันก็เปิดสามารถเดินเชื่อมหากันได้ตรงนี้โคตรเท่เลย แล้วก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูไปทะลุข้างหลังนู้นแล้วเดี๋ยวมันจะเดินมาทางนี้ได้อีกที โอเคเดี๋ยวเข้าห้องนี้ก่อน เข้ามาห้องทำงานนะครับ มันก็จะไปยากนิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้เขาวางนั่งร้านเต็มเลย ต้องมุดนิดนึง แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นทางเดินหน้าห้องน้ำขวามือนี่เป็นห้องน้ำซ้ายมือก็เป็นผนังตรงนี้จะมีตู้ control ตู้ MDB ตู้ไฟอะไรทุกอย่างก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำเนี่ย ผมก็จะแบ่งฟังก์ชันเป็นแบบ ตรงนี้เป็นอ่างล้างหน้าตรงนี้เป็นที่อาบน้ำแล้วก็ตรงนี้เป็นชักโครกนะครับ อันนั้นก็เป็นบานกระทุ้งที่เห็นข้างบน บานกระทุ้งก็เปิดไปตรงส่วนที่ทางเดินตรงที่จะทำห้องแมวเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ผมก็ทำเป็น top เดี๋ยวก็จะมีก่อขึ้นมาอีกก้อนหนึ่ง แล้วก็ให้อ่างแล้วก็มีอ่างอยู่นี้แล้วก็มีที่วางพวก ของเล็กๆน้อยๆอยู่นี้แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโซนอาบน้ำก็จะมีต่ำลงไปหน่อยนึงตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นที่วางสบู่วางอะไรบน top นี้เลยโดยที่ไม่ต้องทำที่วางสบู่อะไรเพิ่มนะครับอันนี้ก็เป็น ชักโครกนะครับแต่ว่าท่อน้ำชักโครกเนี่ย ช่างเนี่ยเขาเดินท่อ เยื้องไปนิดนึงมันอยู่ฝั่งนู้นอยู่เลยเขายังไม่ได้แบบทำมาข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ห้องน้ำก็จะประมาณในฝ้าก็สูงประมาณ2.60 เมตรมีบานกระทุ้ง1บานไว้ระบายอากาศแค่นั้น คือของผมเนี่ยจะทำให้มันระบายอากาศทางนู้นหมดเลยเพราะว่าด้านนี้ผมทำ ทึบหมดเพราะว่ามันจะไปใกล้ชิดกับบ้านข้างๆนะครับความเป็น private ส่วนตัวอะไรเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีก็เลย ให้มันไปอยู่ทางนู้นและไอ้ทางเดินตรงนั้นอ่ะมันก็คือทางที่เปิดโล่งใช่ป่ะ ห้องน้ำมันก็สามารถระบายอากาศออกไปทางนู้นได้ แต่ถ้าเรามาทำทางนี้เราก็ไม่สามารถทำ หน้าต่างให้ออกไปบ้านเขาได้เพราะว่ามันด้วยเรื่องเทศบัญญัติด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยครับที่มันจะ ไม่ควรนะครับความจริงแล้วถึงจะไม่มีเทศบัญญัติมันก็ไม่ควรเปิดหน้าต่างห้องน้ำมีกลิ่นมีอะไรเงี้ยไปบ้านคนอื่นก็ต้องรู้จักเกรงใจ คนอื่นเขาด้วยนิดนึงนะครับ ไปกันต่อนะห้องน้ำนะเท่านี้ ตอนนี้ช่างไฟก็เริ่มมากรีดไฟแล้วนะครับ มาถึงห้องนี้นะครับห้องนี้ก็ เราจะใช้เป็นห้องเก็บของนะครับที่เดินทะลุมาจากออฟฟิศใช่ป่ะ อ๋อลืมบอกอย่างหนึ่ง มันเกะกะ ตรงเนี้ยมันมีประตูนะตรงที่หลุดจากห้องน้ำมาเนี่ยที่มีเส้นดีดเต้าอยู่เนี่ย แต่ตอนแรกจะทำเป็นวงกบประตู เป็นวงกบเลยแต่พอมาดูจริงๆเนี่ย มันเล็กครับก็เลยคิดว่าจะทำเป็นบานเลื่อนพอบานเลื่อนเราจะไม่มีวงกบสองข้างใช่ป่ะบานเลื่อนมันก็จะมีบานเขิบมาอีกหน่อยนึงก็เท่ากับเราจะมีวงกบแค่ข้างเดียวที่เอาไว้ติดมือจับ หรือไม่มี อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มีพื้นที่ทางเดินตรงนั้นเยอะขึ้น แล้วก็ ข้างบนเดี๋ยวก็จะมีทับหลังไปอันนี้ก็เป็นบานเลื่อนนะครับเห็นไหมท่อน้ำมันอยู่ข้างล่างเนี่ยเขา วางผิดมันก็ เดี๋ยวก็ต้องมีการแก้กันไอ้พวกอย่างเงี้ยเวลาก่อสร้างเนี่ย ต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่มีอะไรที่มัน complete 100% ขนาดเราแบบเตรียมงานเตรียมอะไรกันอย่างดีนะมันอาจจะมีขยับบ้างนิดๆหน่อยๆด้วยไปติดเหล็กติดอะไรบ้างเงี้ยก็ แก้ปัญหากันไปช่างเขาจะคอยแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ยให้ตลอด ตอนนี้ก็พอเริ่มก่อผนังเสร็จเนี่ย ก่อนจะฉาบเนี่ยช่างเขาจะมาเดินไฟนะครับเขาจะมีการฝังบล็อกไฟร้อยท่อตำแหน่งไฟอะไรอย่างเงี้ยไว้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนเขาก็จะฝังไว้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวตอนฉาบเขาก็ฉาบปิดไปปิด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  ฉาบเสร็จแล้วก็ ฉาบลงฟองน้ำลงฟองน้ำเสร็จก่อนทาสีก็มี skim coat ขัด skim coat แล้วก็ถึงจะรองพื้นทาสีจริงอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวว่ากันอีกทีนี่ห้องนี้ผมเป็นห้องเก็บของใช่ไหม ผมก็จะมีวัสดุเก่าๆที่ยังเหลือใช้อยู่เนี่ย ก็จะเอามาใช้ในห้องนี้ก็จะมีประตูกับหน้าต่างนะครับ วงกบก็เป็นวงกบเก่าเป็นของเก่าเป็นสีดำแต่ว่าของใหม่เป็นสีขาวเดี๋ยวทาทับเอา ก็มีโป๊มีอะไรช่างเขาทำได้อยู่แล้วนะครับ นี่ก็ก่ออยู่ตรงนี้ ข้างบนก่อเสร็จแล้วอันนี้เพิ่งเสร็จวันนี้เลย วงกบเนี่ยพูดถึงวงกบนะวงกบถ้าเป็นวงกบไม้เนี่ยเขาจะตั้งก่อนที่เขาจะก่อ แต่ถ้าเป็นวงกบอลูมิเนียมวงกบ UPVC วงกบ PVC เนี่ย จะต้องทำแล้วก็จับเสียมแล้วก็มาติดทีหลังเพราะว่าวงกบแบบนั้นอ่ะพวก PVC UPVC เนี่ยมันไม่แข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักได้เหมือนไม้ถ้าเป็นไม้นะเขาจะตั้งก่อนแล้วก็เททับหลังปิดเลย ทับหลังเสาเอ็นโอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทางเดิน ตรงนี้มันจะเริ่มอ้อมเข้ามาหลังบ้านละ ที่มันจะมีทางเชื่อมใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นแบบทางเดินที่ลงไป step หนึ่งประมาณ18เซนเมื่อเช้าคุยกับช่างไว้18เซน ก็เท่ากับบันไดขั้นหนึ่งประมาณ18เซน20เซนก็จะเยอะไป15เซนก็น้อยไปอะไรเงี้ยครับ ตรงนี้ เทเป็นตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเทข้างล่างเป็นพื้น on ground ธรรมดา อันนี้นะครับที่ทางเดินเนี่ยนะครับ คือช่องที่เห็นจากข้างหน้าใช่ไหมที่มันจะเอาไว้ทำเป็นห้องแมวเป็นทางเดินมาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะเดินอ้อมไปหลังบ้านได้ สมมุติว่า ทำกับข้าวเงี้ยสมมุติว่าทำหมูกระทะแล้วกันก็สามารถเดินยกของมาทางนี้ได้จากครัวที่ข้างนอกตรงนี้ได้นี่ตรงนี้ผมก็มีเตามีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้ไว้ทำตรงนี้แล้วก็เดินเข้ามาตรงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านบ้านตรงนู้นได้เลย ก็เดินเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นหลังบ้านนะช่างก็ตอนเขาก่อไปก็จะมีทำทับหลังไว้เนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ เนี่ย อันนี้อาจจะมองไม่เห็นว่ามันมีแผ่นอยู่ข้างใน เนี่ยคืออาคารใหม่ เป็นเสานี่คืออาคารเก่าตรงนี้ก็จะเป็นจอย อาคารที่เผื่อแตกเผื่อหักอะไรเงี้ยได้เนี่ยครับเป็นจอยอาคาร อยู่ตรงนี้ของเก่าของใหม่ พอเขาก่อขึ้นมาประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยเขาก็จะ ทำทับหลังไว้นะครับถ้าผนังมันยาวมากๆก็จะมีเสาเอ็นตั้งขึ้นอีก ประมาณนี้เพื่อช่วยรับอิฐก่อไม่ให้มันแตกแคลกอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะ แล้วก็มาทางนี้ นี่ก็คือทางเดิน เดินยากหน่อยช่างเขาทำ ที่ขึ้นไปฉาบพวกนี้นะครับ เนี่ยมันก็สามารถเดินอ้อมออกมาตรงนี้ได้เลย ตอนนี้ช่างข้างหน้าเนี่ยเขาก็จับเสียมรอแล้ว เสียมที่ผมใช้ก็ใช้เป็นเสียม PVC นะครับ มันก็เร็วแล้วก็ประหยัดปูนนะครับ แล้วก็งานมันจะคมกริบเลย นี่ดูนะ ดูปุ๊บ เสียม PVC จับมามันจะแบบค่อนข้างสวยอะ คม เดี๋ยวสกิมหน่อยเนี่ยงานออกมากริบเลย ใช่ เวลาต่อกับพวกอลูมิเนียมพวกอะไรเงี้ย เสียมแบบเนี้ยมันจะ งานออกมาสวยดี ใช่ แล้วก็เร็ว มันซื้อค่าเสียมจริงแต่มันประหยัดปูนจับเสียม เนี่ยสังเกตปูนจับเสียมมันแค่ มันก็ทำ แบบไม่ต้องให้มันพิถีพิถันมาก บางทีปูนมัน จับเสียมสดเนี่ยมันจะต้องใช้ปูนที่แบบดีอะแล้วฝีมือต้องดีด้วย แบบนี้ก็ ช่วยช่างได้เยอะและงานก็ออกมาดี นะครับ นี่ก็วนกลับมาถึงข้างหน้าแล้วนะครับ ข้างหน้านี้ก็เดี๋ยว ตอนนี้เละเทะมากเลยเดี๋ยว ทำอะไรเสร็จตรงนี้ ผมก็มีโครงการจะทำโรงจอดรถ มีโครงการจะทำโรงจอดรถต่อ อยู่ตรงนู้น กับทำกันศาสตร์ตรงนี้ แล้วก็ทำอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวตรงนี้ค่อยลงต้นไม้ ถัดเป็น landscape อะไรก็ว่าไปนะครับ ประมาณนั้น โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ที่ถ่ายให้ดูนี้ก็ความคืบหน้าประมาณ 50% ละที่ต่อเติมมาตรงนี้นะครับ ก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ โอเคยังไง ครั้งหน้าเนี่ยถ้ามันคืบหน้ายังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูใหม่ ยังไงวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับเย็นแล้วด้วย งั้นขอตัวไปก่อนนะครับ เอ๊ะก่อนไปฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย